สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ทำคลิปนะครับกรณีที่ บ้านหนองจานนะครับคำยืนยันจาก นายวีระสมความคิดการยืนยันของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับที่พยายามจะบอกว่า บ้านหนองจานเนี่ยเป็นของ เขมรฝั่งเขมรพูดได้ง่ายว่าไม่สามารถอ้างสิทธิ์ได้แล้วก็ท้าทายชาวบ้านถึงขั้นว่ามันไม่มีโฉนดไม่มีการออกโฉนด เมื่อวานนี้นายวีระสมความคิดนะครับเข้าไปยังพื้นที่นะครับจังหวัดสระแก้ว นะครับแล้วก็อธิบดีเอ่อเจ้าหน้าที่นะครับ กรมที่ดินนะครับกับผู้ว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ย นะครับออกมายันว่าพื้นที่ตรงนั้นมันไม่มีโฉนดนะครับนายวีระก็ซัดกลับไปว่า มันไม่มีโฉนดอยู่แล้วเพราะมันไม่สามารถออกโฉนดได้มันมีที่นะครับสคสคหนึ่งเป็นที่นสสามเป็นที่เอ่อ ของราชพัสดุนะครับซึ่งแน่ชัดครับว่าที่ณตรงนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นของพื้นที่ไทยเพราะมันเกิดจากเหตุของการ ลุกล้ำกันนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้พักพิงในศูนย์ผู้อพยพลี้ภัยณขณะนั้นนะครับซึ่งเกิดขึ้นหลายปีมากนะครับประมาณ เกือบสี่สิบปีมั้งครับนะครับพื้นที่ตรงนั้น ทีนี้ ปัญหามันเกิดจากตรงที่ว่าพื้นที่หนองจานทำไมมันถึง เป็นพื้นที่ที่ กองทัพโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ ยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำไมถึงยืนยันเออไม่ใช่ยุคประยุทธ์จันทร์โอชานะครับยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำไมถึงยังยืนยันทั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณทั้งรัฐมนตรีว่าการกลากระทรวงกลาโหมขณะนั้นคือประวิตรวงษ์สุวรรณทั้งนายกรัฐมนตรีคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถึงไม่คัดค้านหรือลุกดินแดนนะครับ ยึดคืนแผ่นดินไทยกลับมาคืนทำไมไม่มีการขับไล่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นคนกัมพูชาออกจากพื้นที่ทั้งๆที่มันสงบศึกกันมาตั้งนานแล้ว ปรากฏว่านะครับพื้นที่หนองจานนะครับจากการเปิดเผยของหลายๆคนโดยเฉพาะนายวีระสมความคิดเนี่ยนะครับซึ่งบริเวณนั้นห่างจากโรงเกลือไม่เท่าไหร่นะครับทางที่จะไปโรงเกลือนะครับก็เป็นแหล่งฟอกนะครับเป็นแหล่งฟอกของเถื่อนทั้งหลาย นะครับโดยเฉพาะของบริจาคเอ่ยนะครับข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆเอ่ยนะครับที่จะ ขนเข้ามาสู่ประเทศไทยแบบหนีภาษี พูดง่ายๆว่าการที่ยึดการที่ ให้ที่หนองจานเนี่ย เป็นชุมชนของชาวเขมรเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีผลประโยชน์ของกองทัพอยู่ตรงนั้น มีรายได้มหาศาลอยู่ตรงนั้นนะครับจึงพยายามที่จะ เอาตรึงพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้เพื่อผลประโยชน์นะครับของตัวเองทั้งสิ้น แต่พื้นดินตรงนั้นเป็นพื้นดินของประเทศไทยนะ ก็คิดเอาแล้วกันครับคนที่บอกว่ารักชาติเหลือเกินคนที่บอกว่าโอ้โหชาติประเทศไทยจะเสียตารางเมตรเซนติเมตรหนึ่งก็ไม่ได้ปรากฏว่าครับเสียไปเรียบร้อยยกให้เขาไปเรียบร้อยยินยอมพร้อมใจกันเรียบร้อย เขาก็มาอ้างสิทธิ์แล้วก็มาสร้างอะไรต่างๆเอาไว้ จนกลายเป็นว่าตอนนี้คือบ้านหนองจานไม่สามารถที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดได้ ก็ตามเขตรั้ว ถ้าว่าวันนี้เนี่ยเรื่องนี้จะต้องทำยังไงครับ ก็ต้องไปถามกองทัพ ก็ต้องไปถามนะครับสภาความมั่นคงหรือสภากลาโหมแล้วครับตกลงพื้นที่เนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นยังไง สภากลาโหมเคลียร์เองนะครับเพราะอยู่ในพื้นที่การดูแลของพวกคุณมาโดยตลอดนะครับรัฐบาลเนี่ยสับเปลี่ยนกันเปลี่ยนไปรัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้ก็แล้วแต่ แต่ไอ้ที่สำคัญคือกองทัพต้องดูแลพื้นที่และต้องรายงานไปยังรัฐบาล ผมไม่แปลกใจครับว่าทำไมถึงนะครับมีการจัดตั้งสภากลาโหมขึ้นมาในยุคของ ประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็เน้นกันว่าให้เป็นเฉพาะในกองทัพเท่านั้นก็นี่ครับสาเหตุนี่ไงครับจะกินกันยังไงก็ได้จะเอากันยังไงก็ได้ตามตะเข็บชายแดนปล่อยปละละเลยเละเทะไปหมด นี่ไงครับที่พวกคุณเรียกร้องอยากให้ทหารเข้ามาปกครองบ้านเมืองไอ้สลิ่มทั้งหลาย บอกว่าทหารเป็นคนดีแล้วยังไงครับ ระดับนายพลทั้งนั้นครับที่รู้เห็นเป็นใจกันเนี่ย กับพื้นที่ที่เราสูญเสียให้กับกัมพูชาไปและไม่ประท้วงใดๆทั้งสิ้น ทีนี้มันจะงอกไปถึงไหนครับงอกไปถึงรองนายกก็คือนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ก็ประกาศชัดเช่นเดียวกันยืนยันตามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณณขณะนั้นนะครับรัฐมนตรีกลาโหมว่าไม่ใช่พื้นที่ของไทย เป็นพื้นที่ของกัมพูชาเป็นเขตแดนของกัมพูชา เอาเลยครับทีนี้ปัญหามันเกิดจากตรงไหนครับปัญหามันเกิดจากรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแสดงว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปล่อยปละละเลยและรู้เห็นเป็นใจกัน ในการขายชาติขายแผ่นดินนะ ยกให้เขาโดยไม่อ้างกรรมสิทธิ์และมันเป็นมากี่ปีท่านลองคิดดูครับ เป็นมากี่ปีครับเมื่อวานนี้อย่างที่ผมบอกนาย วีระสมความคิดลงพื้นที่สระแก้ว แล้วก็ชี้เลยครับว่าช่องทางขนของเถื่อนขนอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงโอ้โหชัดเจนมาก เท่ากับว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะ กับความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่คือการขายชาติขายแผ่นดินแล้วนะ คือยกแผ่นดินให้พวกเขาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองท่านคิดว่าความไอ้สิ่งนี้แม่งโคตรเลวร้ายนะโคตรระยำนะรวมไปถึงนะครับเรื่องของเกาะกูด ก็เกิดขึ้นในสมัยสุเทพเทือกสุบรรณเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นรองนายกก็คือยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เจรจาเรื่องผลประโยชน์ของเกาะกูดกัน มันมันกลายเป็นอย่างนั้นแล้วมาโทษดอกเตอร์ทักษิณแต่สุดท้ายผลประโยชน์ที่แบ่งกันมีการล็อบบี้มีการคุยกันกับนะครับตัวแทนของกัมพูชาว่าเฮ้ยจะแบ่งเกาะจะแบ่งพื้นที่หลังเกาะกูดเนี่ยนะครับทำสัมปทานร่วมกัน โดยที่คนไทยก็ไม่รู้ว่าผลประโยชน์มันคืออะไร แต่ของดร.ทักษิณชัดเจนครับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของฮุนเซนกับทักษิณแต่มันเป็น ของประเทศไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกัมพูชา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ไอ้สลิ่มไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ ดัดจริตดอกทองกันมาบอกว่าเฮ้ยนี่ไงทักษิณสารภาพแล้วนี่ไงห้าสิบ ห้าสิบคือห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันแบ่งกัน แบ่งกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ถ้าอยู่เขตไทยไทยก็ได้มากกว่าถ้าอยู่เขตกัมพูชากัมพูชาก็ได้มากกว่า มันก็คือแบบนั้นไม่มีข้อไหนบ่งบอกชัดเจนหรือบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นของทักษิณนะ ไม่มีตรงไหนบ่งบอกเลยครับแล้วดร.ทักษิณก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ด้วยทีนี้ไอ้สลิ่มก็ไปมโนทีนี้ผมอะในเมื่อคุณรักชาตินักหนารักชาติมากเลยนะเอาอย่างนี้ ช่วยไปทวงบ้านหนองจานหน่อย ช่วยออกไปนะครับเรื่องบ้านหนองจานหน่อยช่วยออกไปขับไล่ไอ้ประวิตรได้ไหม ช่วยออกไปด่าไอ้ประวิตรได้ไหมหรือไม่กล้าด่าเพราะว่ากูจะด่าแต่ทักษิณถ้าคนอื่นโกงบ้านโกงเมืองช่างหัวมันอย่างนั้นเหรออ่ะสลิ่มบอกหน่อยว่าควรทำยังไงคนไทยควรทำยังไงคนไทยควรจะมองคุณยังไง วันนี้สลิ่มนี่สร้างความหายนะให้กับประเทศนะครับผมไม่รู้ว่าผลประโยชน์ตรงแนวตะเข็บชายแดนทั้งหลายโดยเฉพาะบ้านหนองจานเนี่ยนะครับกองทัพนะครับกองทัพภาคที่หนึ่ง และบรรดาทหารทั้งหลายเนี่ยนะครับแม่ทัพทหารทั้งหลายที่ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นี่ความจริงมันเปิดเผยออกมาแล้วไงคนที่สลิ่มสนับสนุนทั้งหมดคือคนที่แม่งโกงชาติโกงแผ่นดินของแท้เลย มีหลักฐานยืนยัน ชัดเจนครับ แต่กลับ กันกับที่คุณกล่าวหาพรรคเพื่อไทยกล่าวหาดร.ทักษิณกล่าวหาแพทองธาร ว่าสมรู้ร่วมคิดกับฮุนเซนอย่างงู้นอย่างนี้กลับไม่มีอะไรเลยที่บ่งชี้ว่ามีการทุจริตหรือมีการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันไม่มีเลยนะครับ การอนุมัติเงินนะครับช่วยเหลือเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆเกิดขึ้นในยุคไหนครับยุคประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เก้าร้อยกว่าล้านนะครับ สองพัน กว่าล้านนั่นคือเกิดขึ้นในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชา ก็นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุว่าทำไมฮุนเซนนะครับวุ้นเส้นเนี่ย แกถึงปลื้มประยุทธ์จันทร์โอชานักหนารักกันดังพี่ดังน้องนี่ไง ชัดไหมอ่ะก็ผลประโยชน์มันได้ร่วมกัน กองทัพก็ได้ร่วมกันเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องแปลกแปลกใจเลยครับว่าไอ้บ่อนสายตะกูเนี่ยที่ยกให้เขาเนี่ยเดี๋ยวมันจะลามมาแน่นอนครับ แล้วจะเห็นความจริงแน่นอนครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรบ่อนสายตะกูชัดเจนว่าผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกัน แต่สำคัญคือมันเป็นการยกผลไปยกแผ่นดินให้กับกัมพูชา มาตั้งคาสิโนนี่ไง นี่คือการขายชาติชัดเจนถูกไหมครับพื้นดินไม่ใช่ของกองทัพ พื้นดินเป็นของประชาเอ่อเป็นของคนไทยทั้งประเทศพื้นดินนั้นเป็นราชอาณาจักรของประเทศไทยนะครับ เราเป็นราชอาณาจักรนะครับไม่ใช่ผืนดินเป็นของกองทัพไม่ได้เป็นของประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นพื้นดินเป็นราชอาณาจักรไทย นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับนี่คือการขายชาติขายแผ่นดินแน่นอนนะครับผิดมาตรานะครับหนึ่งหนึ่งหกแน่นอนว่าเป็นกบฏต่อประเทศชาติ นี่ต้องเข้าข่ายคำว่าเป็นกบฏแล้วนะ มันชัดเจนนะครับประวิตรวงษ์สุวรรณ สุเทพเทือกสุบรรณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับและก็สามปอเนี่ยนะครับไออีกสองปอที่เหลือก็คือปอประยุทธ์เอ่ยนะครับปอป๊อกเอ่ยหรืออนุพงษ์ เผ่าจินดาโดนเหมือนกันหมดนะครับเรื่องนี้จะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับเรื่องนี้จะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องรีบดำเนินการจัดการโดยด่วนที่สุดและเร็วที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้กระแสมาแล้วนะครับ กระแสเรื่องนี้ถือว่าโดยเฉพาะเนี่ยนะครับที่สำคัญเลยคือผู้ว่าสาแก้วเนี่ยนะครับ จะต้องลาออกแน่นอนครับอยู่ไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะเรื่องนี้มันคือเรื่องการขายชาติและมันจะไม่ได้อยู่แค่นี้ คุณจะเห็นว่าไอ้คนขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย สลิ่มช่วยประนามด้วยนะ ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเต็มที่เลยพูดง่ายๆชัดเจนเสียงชัดเจนเสียงคลิปชัดเจน นะครับที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวมันไม่ใช่การมโนขึ้นมาไม่ใช่การตัดต่อขึ้นมาไม่ใช่ เอ ไอ ครับเป็นเสียงสดๆที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว และก็ชี้แจงกรณีบ้านหนองจานที่มีประชาชนไปเรียกร้อง นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน ไม่ใช่เป็นพื้นที่ของกัมพูชาแน่นอนครับนี่คือยันกันขนาดนี้ แต่พื้นที่ สองพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ ประวิตรวงษ์สุวรรณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ยืนยันว่าเป็นของกัมพูชาครับ และอ้างเป็นพื้นที่ทับซ้อนด้วยนะ แล้วทำไมถึงไม่มีใครทักท้วงณขณะนั้นนะ ทำไมถึงไม่มีการพูดถึงเพราะมันกินร่วมกันมันได้ประโยชน์ร่วมกันไง พันธมิตรก็ไม่พูดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วครับทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแต่ก็ไม่ไปจี้ในสมัยของประยุทธ์จันทร์โอชาหรือสมัยของไอ้มาร์ค หรืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ปล่อยปละละเลยเช่นเดียวกันไหนครับที่รักชาติรักแผ่นดิน เราสูญเสียมากี่ปีแล้วครับเป็นสิบสิบปีเป็นหลักเป็นไม่ต่ำกว่าสิบสาม สิบสี่ปีเราสูญเสียไปครับผลประโยชน์ กัมพูชาครอบครองพื้นที่ของเรา คุณเห็นหรือยังครับว่าเนี่ยคือความชั่วร้ายคือความเลวร้าย และวันนี้คนที่รับผิดชอบคือใครต้องรับผิดชอบประวิตรวงษ์สุวรรณหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนประยุทธ์จันทร์โอชาหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนครับอนุพงษ์เผ่าจินดาไม่สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ รวมไปถึงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรวมไปถึงสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะหลักฐานมันชัดแล้วครับมีความพยายามที่จะยกแผ่นดินให้กับกัมพูชา และก็ยกมาตลอดครับปล่อยปละละเลยตลอดถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบชัดเจนครับรวมทั้งมาตรากบฏนะครับกับความมั่นคงในราชอาณาจักรไทยด้วยนะครับ ที่ยกแผ่นดินให้เขาเอื้อประโยชน์ให้เขาเพื่อเอาขึ้นเข้ากระเป๋าตัวเอง นี่คือความชั่วร้ายนี่คือความระยำและผมเชื่อมั่นว่าช่องสายตะกูก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะลามมาเรื่อยๆครับท่านลองดูครับเรื่องนี้ไม่ได้จบอยู่แค่หนองจานแน่นอนครับมันจะลามมาถึง ช่องสายตะกูและจะลามมาถึงบุรีรัมย์ว่าไอ้บุรีรัมย์เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนแลกผลประโยชน์กันยังไงและได้ผลประโยชน์ยังไง วันนี้แม่ทัพ <coughs> แม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ทำอะไรไม่เป็นแล้วนะครับตอบคำถามของประชาชนไม่ได้ คือผมว่าตรงไปตรงมานะเรื่องนี้เรื่องดินแดนมันเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนควรช่วยกันผมก็อยากจะเตือนสติของสลิ่มนิดนึง มึงจะเกลียดด็อกเตอร์ทักษิณคุณจะเกลียดด็อกเตอร์ทักษิณขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่อย่ามาบอกว่าทักษิณโกงชาติขายชาติไอ้คนที่ขายชาติเนี่ยเต็มเต็มคือใคร คือไอ้คนพวกนี้ไงที่พวกบอกว่ารักชาติเหลือเกินปกป้องเหลือเกินและอ้างตัวเองว่าเป็นทหารพระราชาอีกต่างหากไอ้บูรพาพยัคฆ์นี่แหละตัวดีตัวแดกตัวกินเลยแหละ ของประเทศเนี่ย และไอ้คนดีของสลิ่มทั้งหลายเนี่ย แม่งก็แดกกันอยู่นี่ไง เอาผลประโยชน์นี่ไง ทำลายคนอื่นเสร็จกูกอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง ประเทศชาติไม่ได้อะไรเลยครับรวมทั้งประเทศชาติยังเสียดินแดนให้กับประเทศกัมพูชาด้วยซ้ำไป วันนี้สลิ่มคิดให้ได้ สลิ่มคิดให้เป็นนะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับและผมจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้เด็ดขาดผมก็จะตามเรื่องนี้แหละครับบี้เรื่องนี้ไปว่าเป็นยังไง เพราะนี่คือแผ่นดินไทยนะครับที่กำลังจะสูญเสียไปที่คุณกล่าวหาว่าดร.ทักษิณขายชาติแพทองธารขายชาติแล้วตอนนี้ใครล่ะครับขายชาติตัวจริง สำนึกกันหรือยังสำเนียกกันหรือยัง ไอ้สนธิก็พูดหรือใครๆก็พูดว่ามันเสียในยุคไหนมีความชัดเจนครับไอ้วีระสมความคิดก็ออกมา วีระสมความคิดพูดชัดเจนว่าเสียในยุคของใครอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ทำการปล่อยปละละเลยครับแลกผลประโยชน์ที่ได้กัน วีระสมความคิดก็ไม่ได้เกรงใจใครแล้วครับชั่วโมงนี้ก็ซัดอย่างเต็มที่ทีนี้สามปอหดหัว ประวิตรวงษ์สุวรรณวันนั้นกลางเหลือเกินครับมิน่าล่ะครับอยากจะให้นายกลาออกอยากจะให้รัฐบาลนี้นะครับยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เพราะอะไรครับเพราะหวังว่าตัวเองจะได้เข้ามา เพราะตัวเองได้กระทำผิดเอาไว้จะไปกลบเกลื่อนไงคุณเห็นไหมครับว่าทั้ง อนุทินทั้งเนวินนะครับทั้งไอ้ป้อม นะครับผมเรียกมันไอ้ป้อมแล้วกันครับไอ้จันทานเนี่ยครับ นี่ไง ต้องการเป็นรัฐบาลเพราะอะไรเพราะตัวเองโกงเอาไว้ไงต้องการให้รัฐบาลที่เขานะครับยึดแผ่นดินกลับคืนมาได้เนี่ยออกไปเพื่อที่พวกมันจะได้ปล่อยแผ่นดินให้กลับไปเป็นของกัมพูชาเช่นเดิม นี่ไงผลประโยชน์ครับ ล้วนๆเลย แทนที่สลิมจะมาสำนึก มาสำนึกสำเนียกนะครับว่านี่คือแผ่นดินไทย กลับมาด่าดร.ทักษิณกลับไม่สนใจใครจะโกงช่างมันใครจะโกงขนาดไหนก็ช่างมันแต่กูเกลียดทักษิณอย่างเดียว นี่คือความเหี้ยความระยำและความจันไรที่สุดของสลิมนะ สลิมนี่แม่งเป็นความอัปยศของประเทศไทยนะที่มีพวกมึงอยู่เนี่ย คือไม่ได้แยกแยะผิดถูกชั่วดีกูเอาแต่ความเกลียดชังไว้อย่างเดียว ถ้าแน่จริงรักชาติรักแผ่นดินจริงมึงออกไปเลยมึงไปไล่ไอ้ ประวิตรวงษ์สุวรรณเลยมึงไปไล่อภิสิทธิ์มึงไป ประท้วงมันเลยครับ ประท้วงสิครับ ก็มันทำความเสียหายให้มาก่อนเนี่ย แล้วยังไงครับวันนี้จะเป็นยังไงวันนี้เนี่ยยังไงพวกผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับอภิสิทธิ์มึงก็ต้องรับผิดชอบในฐานะนายกรัฐมนตรีในฐานะควบคุมกำกับดูแลมึงต้องรับผิดชอบทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศไอ้สุเทพเทือกสุบรรณวันนี้เวรกรรมตามพวกมึงทันหมดละ ไอ้ที่มึงใส่ร้ายป้ายสีพรรคเพื่อไทยไว้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกเรื่องครับแม่งเข้าตัวเองหมดไม่ว่าจากการเลือกตั้งมากล่าวหาเพื่อไทยว่าซื้อเสียงตัวเองแม่งซื้อเสียงเหมือนไอ้เทพไทยเสนพงษ์เห็นไหม ซื้อเสียงจนถูกจับได้จนมีคดีติดคุกนี่คือความชัดเจนละจบไหม สลิ่ม มึงคิด ไตร่ตรองดูซิว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับประเทศไทยเนี่ย ใครกันแน่ที่แม่งเป็นคนล้างผลาญชาติใครกันแน่ที่เป็นคนทำลายชาติถ้ามึงสำนึกในในความเป็นคนไทยมึงก็ต้องออกมาเรื่องนี้กูจะดูว่ามึงจะออกมากันไหมพวกมึงจะมีปัญญาไหมหรือพวกมึงเองจะรักชาติจริงอย่างปากที่มึงว่าหรือเปล่าสลิ่ม